สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูว่าเราจะซื้อ reroll ยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับผม โดยผมจะยกตัวอย่างจากคนนี้เลยละกันเนาะเพราะว่าผม หามาก็มีอันนี้แหละที่มันแบบเป็นจำนวนเยอะ แล้วก็เราจะสามารถดู เอามาคำนวณได้ง่ายว่าอันเนี้ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ วิธีการที่ผมใช้นะครับผมนั่นก็คือให้เราเอาราคา reroll ในตลาดปัจจุบัน มาเทียบครับผม อย่างตอนเนี้ยคนนี้เขาขายอยู่ที่ หนึ่งพัน reroll ใช่ไหม ซึ่งราคาปัจจุบันอ่ะหนึ่ง reroll มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ณ วันที่ผมอัดเวลานี้นะครับผมก็คือเวลาวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับ reroll อยู่ที่ rate ราคา ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับผม แสดงว่า หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้เนี่ยเรามาดูเพชรที่เขาตั้งนะครับ เขาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่ง rate เพชรปัจจุบันณวันเดียวกันเลยก็คือ rate เพชร หนึ่งพัน เพชรต่อ หนึ่ง บาท แสดงว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เพชรเนี่ย จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ซึ่ง ในราคาเนี้ย ถ้าเรามาเทียบกันแล้วอ่ะ เรา ไม่คุ้มครับผม เพราะว่าถ้าเราเอา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทไปซื้อเพชรเนี่ยเรามาซื้อ reroll ตรงนี้เนี่ย เราจะเสีย หรือว่าก็คือจะขาดทุนไปประมาณ สี่สิบห้า บาทเลยนะ ร้าน Bubbleshop ร้านค้าจำหน่าย ไอ ดี เกม Roblox Map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ใน map Anime Defender เขามีให้เลือกระหว่าง ไอ ดี ไก่เลเวล สามสิบ และ ไอ ดี ไก่ Mythic ด้วยนะ และแบบอื่นๆอีกเพียบ และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass บริการฟาร์ม map ต่างๆอีกมากมาย หากสนใจลองเข้ามารับชมได้เลย รวดเร็ว ปลอดภัย ต้องร้าน Bubbleshop อันนี้แบบเทียบเป็นเงินนอกนะครับผม และแบบใครที่ฟาร์มเองจนมีแสนเก้าเพชรไม่ได้ซื้อเป็นเงินนอกอันนี้อาจจะมาซื้อก็อาจจะ ได้อ่าซื้อได้ตามใจเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าคนที่คิดว่าระหว่างเติมเพชรมาซื้อกับซื้อ reroll ไปเลยเนี่ยอันไหนจะคุ้มกว่ากันแนะนำอ่าแนะนำว่าให้ซื้อ reroll ไปเลยนะครับ อย่างคนนี้เนี่ย เขาตั้งแสนเก้าแสดงว่าเขาจะได้กำไรไปอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เพชรอะ อ่ะจากคนนี้นะ แล้วเราเจอแบบคนตั้ง หนึ่งพัน แล้วขายอยู่นี่ประมาณแค่เอ่อ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพชรอย่างเงี้ย แสดงว่า rate ราคาเท่ากับราคาเพชรก็สามารถมาซื้อได้ครับผมเออถ้าเกิดเจออย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้เขาเลิกขายไปแล้วฮะ <laughs> นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการหา reroll ว่าหายังไงถึงจะได้คุ้มที่สุดอย่างอันเนี้ยเห็นไหม สี่ร้อย เพชร เราลองมาเทียบดูสิ สองอัน สี่ร้อย เพชรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยคุ้มนะครับ อย่างที่บอกว่า reroll มันตกอันละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท สองอันก็ประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์ บาท ต้องประมาณ เยอะกว่านี้อ่ะ ถ้าขายน้อยอย่างนี้ แต่ถ้าใครแบบรีบใช้ด่วนก็อาจจะมาซื้อไปก็ได้นะ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่าความคุ้มนี่คุ้มไหม แน่นอนว่าไม่ แน่นอนว่าไม่คุ้มครับผม เราควรหาซื้อที่มันเยอะๆไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง ไปหาดูอีกสักที่หนึ่งว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวหาที่ที่คนเยอะๆก่อนนะ อันนี้บอกไปผมว่าควรหาซื้อในจำนวนเยอะๆแล้วเอามาคำนวณดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับการซื้อ ถ้าแบบคนขายน้อยแค่สองอันสี่ร้อยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่า reroll สองอันเราไปลง Infinity แป๊บเดียว สิบสี่ นาทีเราเราก็ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่คุ้มที่จะมาซื้อจากในตลาดนะฮะ อ่ะอย่างนี้เนี่ยผมเราลองดูนะ นี่นะผม สามหมื่น บาทได้หนึ่งร้อยห้าสิบ reroll เรามาคูณดูซิ ผมจะลองกดเครื่องคิดเลขดูนะฮะ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ reroll คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ reroll คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แสดงว่าเป็นเงินทั้งหมด ยี่สิบสอง บาทนะครับผม ยี่สิบสอง บาท เพชร หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง บาท แสดงว่า สามหมื่น ก็คือ สามสิบ บาท อันนี้เราจะขาดทุนไปประมาณ แปด บาทนะครับผม ประมาณ เจ็ดถึงแปด บาท ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าขาดทุนเยอะ ใครจะมาซื้อก็ซื้อได้นะ แต่ถ้าแบบตามตามแนะนำของผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะ ลองหาไปเรื่อยๆก่อนนะผม แบบเจออันไหนที่เราแบบคิดว่าโอเคที่สุดอะเราค่อยซื้อดีกว่าฮะ โอเคครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกซื้อ reroll ในตลาด อันนี้เป็นตามที่ผมทำมาตลอดนะ ประมาณนี้ครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม